ขอนแก่น Let's go กับหนึ่งวันในออฟฟิศใจกลางเมืองขอนแก่นเป็นยังไง มาดูกัน วันนี้เราอยู่กันที่ GlowFish ขอนแก่นออฟฟิศสเปซที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่แบบเราที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ Facility ทำเลก็ดีอยู่ใจกลางเมืองบนตึกขอนแก่น Innovation Center หรือตึกเดียวกับโรงแรม AdLib ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะ มาทำงานที่นี่ก็จะได้ใช้ Workspace Area แบบจัดเต็ม ทั้งห้องประชุม หรือจะโซนด้านนอกก็มีที่นั่งรองรับหลายมุมเลย จะนั่งคนเดียวหรือหลายคนก็สบาย มี pantry room สำหรับทานอาหารโดยเฉพาะด้วยนะคะ อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้ enjoy กันตลอดเลยค่ะ อย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงวาเลนไทน์ไม่ว่าจะคนโสดหรือว่าคนมีคู่เนี่ยก็ร่วมสนุกได้ มาดูโซนออฟฟิศกันบ้างดีกว่า ที่นี่ก็มีครบทุกฟังก์ชันการใช้งานเลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ออฟฟิศอย่างดี มีตู้เก็บของชั้นวางของด้านบนที่ใช้งานสะดวก ที่สำคัญคือวิวดีมาก นั่งทำงานไปมองวิวไปเพลินๆ แต่ถ้าวิวยังไม่จึ้งพอเนี่ยก็มา enjoy ที่ชั้น ยี่สิบเจ็ด ดูพระอาทิตย์ตกช่วงเย็น fulfill ในวันทำงานสุดๆ ค่ะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ Exclusive สุดๆ นะ ได้เห็นออฟฟิศ GlowFish แบบแทบทุกมุมเลย ใครอยากลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การทำงานให้ไม่น่าเบื่อไม่จำเจเนี่ย ก็มาอยู่ที่นี่แบบพวกเราได้นะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ GlowFish ขอนแก่นเลยค่ะ มานะรออยู่